ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ VTR การพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ดำรงตำแหน่ง ผู้อำนวยการสถานศึกษา และรองผู้อำนวยการสถานศึกษาระยะที่สอง ผู้รับการอบรมได้เข้าศึกษาดูงานที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรปราการเขตสอง โรงเรียนอนุบาลชุมชนบางบ่อ สุภพิพัฒน์รังสรรค์ โรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษ โรงเรียนวัดลาดหวาย โรงเรียนขนาดเล็ก ศึกษาดูงาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรปราการเขตสอง โดยท่านผู้อำนวยการ กิตติยา โพเสนา โดยท่านได้กล่าวประถมนิเทศ และพูดคุยกับผู้อำนวยการสถานศึกษา และรองผู้อำนวยการสถานศึกษาในครั้งนี้ โดยท่านผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรปราการเขตสอง ท่านได้ชี้แจงแนวทางข้อสั่งการและแนวทางการปฏิบัติตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ เป็นสำนักงานเขตพื้นที่ที่มีการบริหารที่เป็นองค์กรแห่งความสำเร็จ โดยมีจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรปราการเขตสอง
ความว่า สมส สอง
คือ
ประจำ
สี่ ดีสี่ใหม่
อำนาจมาพร้อมกับหน้าที่
ศึกษาดูงานโรงเรียนอนุบาลชุมชนบางบ่อ สุภพิพัฒน์รังสรรค์ มีการบริหารที่มีระบบ โดยการนำแผนกลยุทธ์ชาติ ยี่สิบ ปี นโยบายกระทรวงศึกษาธิการนำไปสู่การปฏิบัติสู่สถานศึกษา พร้อมกับการประกันคุณภาพที่มีความเข้มแข็งสู่นักเรียน โรงเรียนอนุบาลชุมชนบางบ่อ สุภพิพัฒน์รังสรรค์ มีการบริหารงานโดย อชบ สี่ พี ทำให้โรงเรียนประสบความสำเร็จโดยการบริหารงานที่มีระบบ ส่งผลให้นักเรียนได้รับรางวัลมากมาย ทั้งกีฬา ดนตรี และวิชาการ ศึกษาดูงานโรงเรียนวัดลาดหวาย ที่มีการบริหารจัดการสู่ความสำเร็จ ทำให้มีผลสัมฤทธิ์เพิ่มขึ้นอย่างน่าชื่นชม โรงเรียนวัดลาดหวายได้พัฒนานวัตกรรมการเรียนการสอนแบบบูรณาการ ดี แอล ที วี บวก สาม ที เป็นการแก้ปัญหาขาดแคลนครูไม่ครบชั้น จึงได้นำการจัดการเรียนการสอนผ่านทางไกล ผ่านดาวเทียม และ ดี แอล ไอ ที เข้ามามีส่วนร่วมในการบริหารจัดการการเรียนการสอนให้แก่นักเรียน ส่งผลให้นักเรียนโรงเรียนวัดลาดหวาย มีผลสัมฤทธิ์ โอเน็ต เอ็น ที สูงขึ้นทุกวิชา โรงเรียนวัดลาดหวายขับเคลื่อนนโยบายสุขาดีมีความสุข ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชม VTR การพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา และรองผู้อำนวยการสถานศึกษา ระยะที่สอง ขอบคุณค่ะ